สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นั่งกับมาทริปคูโบต้านะคะ เที่ยวเขาเรามันเท่นะคะอันนี้นะคะก็ ไปเก็บกระโปรงเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พนักงานเอาไปเก็บจานนะไม่ได้เก็บนะคะแล้วก็มาจุ่มจิ้มจุ่มนะคะเฮ้ยหยอกหยอกค่ะมากองจุ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนอกโรงแรมนะคะอันนี้ก็จะเป็นอินฟูทั้ง60อ๋อ16ช่องนะคะอุ้ยแค่นี้ก็ว่าพิษเนาะนางเนาะ <laughs> เสร็จแล้วเราเช็คอินเสร็จถ่ายรูปเสร็จนะคะ แล้วก็มาที่บ้านหมากม่วงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอยากรู้นะคะว่าบ้านหมากม่วงเป็นมาได้อย่างไงนะคะ แล้วก็มีความประสบความสำเร็จในด้านไหนนะคะมาซานอันนี้ก็จะเป็นพี่อินฟูหลายๆท่านนะคะ นี่พี่บอมจ้าทุกคน นี่นะคะ พี่เล็กกี้ไกเจอกันปีที่2ครับผม ตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะ ปีนี้ต่อให้เป็นปีแรกหรือปีที่2ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ นี่พี่แหวนแหวนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตอนเปิดงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่เจ้าของ บ้านหมากม่วงนะคะ ก็เล่าความเป็นมานะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเล่นเกมค่ะทุกคน เล่นเกมหาอะไรค่ะ ว่าเป็นอะไรแท้หรืออะไรผีนะคะ เพราะว่าอะไรผีมันก็มีเยอะเนาะจ้ะเนาะอันนี้นักลินนะคะนางได้น้ำมันเครื่องจ้าไปเลยจ้าวิ่งนะคะจวดๆค่ะ อันนี้เป็นเกมแรกนะคะพี่ๆทุกคนมันมากแล้วก็สนุกมากๆนะคะทริปนี้นะคะแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เป็นแบบสามัคคีมากๆเลยทุกคนแบบได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เจอพี่ๆทุกคนนะคะน่ารักมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพี่อินฟูหรือพี่ทางทีมคูโบต้านะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ช่วยน้องมากๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เกมที่3นะคะ อันนี้จะเป็นเกมที่3เพราะว่า ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปโพสค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ตกกินมานะคะ ก็มากินข้าวนะคะ แต่ก่อนรอกินข้าวนะคะขอถ่ายรูปจักนิดนึงค่ะคอนเทนต์ด้วยกันนะคะ มันก็แน่อยู่แล้วอ่ะทุกคน เรามันนักถ่ายคอนเทนต์เฮ้ยเต้นไปเต้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ได้เวลากินข้าวค่ะพี่โอวานะคะร้องเพลงเมียเช่าอุ้ยหน้าตาสะใจเหลือเกินนะคะนี่ก็เป็นพี่ๆนะคะร้องเพลงนะคะกินข้าวเสร็จแล้วก็ร้องเพลงเล่นเกมเล่นเกมกันนะคะ
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเราก็มาเข้าที่พักกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ป๊าดทุกคนที่พักจังรู้นะแกเอ้ยปัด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 ถ้าเกิดนั่งมาพักคนเดียวนั่งก็คงไม่กล้าดอกแล้วที่สำคัญเรื่องว่ามันต้องแพงแน่ๆเลย อันนี้นะไม่รู้ ราคาดูว่ามันราคาจักบาทแต่ที่แน่ๆขอขอบคุณทางพี่ๆคูโบต้ามากๆเลยนะคะ ที่จัดทริปนี้ขึ้นมานะคะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้รู้จักพี่ๆอินฟูหลายๆท่านเลยค่ะแต่ที่แน่ๆนางจะเอาความรู้ที่นางได้ไปน่ะนางจะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย